รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนุกสนานกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ลุ้นกันครับว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านและนี่คือรูปแบบใหม่ของเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานทั้งสองทีมทำคะแนนขึ้นมาสูสีกันได้ วันนี้ต้องมาลุ้นต่อว่าใครจะชนะในศึกครั้งนี้ไป ต้องติดตามค่ะ
ในข้อที่2ผมย้ำเลยว่าโจ้ภูเขาผิดไม่ได้เลยนะฮะเพราะข้อแรกมิตรชัยบิ๊กเขานำอยู่ 1-0 นะฮะ
ครับ
ข้อนี้ถ้าเกิดจบคุณ เจ๊งเลยนะฮะเจ๊งเลยนะฮะโอเคมาไปกันต่อเลยนะฮะภาพมา
ไปนั่งรอเลยใช่ไหมฮะ
อาร์เซนอลเชลซีฮะโอ้โหเกี่ยงกันตอนนี้เกี่ยงกันเอาแล้วตอนนี้โจ้ภูเขาตัดสินใจตอบก่อน เห็นอย่างได้ชัดว่าเกี่ยงกัน และอยู่มีมือเล็กๆของภูเขา หวยมาออกที่เชลซียังไงภูเขา
ครับ
ครับผม
รับผิดชอบการตอบครั้งนี้นะฮะ
รับผิดชอบครับมั่วครับผมนี่
ครับ มั่วฮะ
มีพี่ชายคนเก่ง
ผมว่าเชลซีเนี่ย
อ๋ออันนี้ตัวมั่วนี่ตัวอธิบาย
เขาอธิบายครับ
แต่อันนี้มั่วทั้งคู่
ผมเห็นแล้วว่าเขาไม่กดแน่นอน
คุณผู้ชม
นะฮะ
มันจะดูออกเลยนะว่าคำถามข้อไหนใครเชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญเนี่ยเห็นได้ชัดว่าบิ๊กมิตรชัยไม่ดูบอลเลยสายตาว่างเปล่ามาก แต่ในขณะที่โจ้อธิบายเป็นฉากๆแล้วก็รู้ราคาทุกคู่
น้าก็พูดเกินไปครับ
ครับ ยังไง
ผมว่าเชลซีในอดีตเขาไม่ได้ดังก่อนยุคมูรินโญ่เข้ามา
ครับ ฮะ
น่าจะโดนเยอะ
โอ้โห
ครับ
เอาละอยากส่งคุณไปทำงานกับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลนะไปภาคบอล
คิดว่าอย่างนั้น ครับเปิดรับนี่
แต่ขอให้ได้แต้มข้อนี้ก่อนนะฮะตอบมาแล้วว่าเชลซีโดนเยอะกว่าอาร์เซนอลฮะและเชลซีมันทำไมโจ้
ครับผม ถูกสิครับ
ถูกต้องครับผม
ภูเขามันทำไม
ถูกครับ
ถูกต้องแน่นอนครับผม
มัน เป็น
ผิด
ผิดทำไมมันยังไง
ผิด
ถูกครับ
ถูกครับ
มัน
ผิด
ผิดมันผิดฮะโอ้อาร์เซนอลโดนเยอะกว่าโอนแต้มให้บิ๊กมิตรชัยเลยคุณไม่ควรภูมิใจเลยนะฮะ
ที่แบบไม่เก็ต ภูมิใจมากครับตอนนี้
ภูมิใจมากอันนี้อาศัยโชคดวงเลยข้อนี้
ครับผมเรามากับดวงครับ
แต่ตอนนี้มีประเด็นแล้วฮะโจ้กับภูเขา
ครับ
ตอนนี้มิตรชัยกับบิ๊กขึ้นแท่นแล้วถ้าเขาได้แต้มนี้เขาจะชนะในแมตช์นี้ทันทีซึ่งคุณก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะเอาละคุณผู้ชมมาดูว่าจะจบยังไงข้อนี้นะครับใครโดนประตูเยอะกว่าในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกครับภาพมา
ครับ
แมนซีแมนยูครับแมนเหมือนกันอ้าวโหบิ๊กมิตรชัยได้ตอบครับและเลือกแมนยูทำไมล่ะครับ
โลโก้มันคุ้นหูครับเอาแมนยูแล้วกัน
โลโก้มันคุ้นดี
ครับคือเรารู้จักแมนยูแต่ว่าแมนซีเราไม่ค่อยคือเป็นแฟนแมนยูครับผม
ครับคือพูดง่ายๆว่าในฐานะคนไม่ค่อยดูบอล <laughs> กูก็เลือกทีมดังไว้ก่อนแต่คำถามคือโดนประตูเยอะกว่านะฮะ
เยอะกว่า พักหลังๆคือแมนยูจะโดนเยอะหน่อยครับผม
อ๋อ โอเค อาจจะมีการฟอร์มตกอะไรแบบนี้
ครับผม
ถ้าใช่บิ๊กมิตรชัยเป็นผู้ชนะเลยไปนั่งรอเลยนะฮะ
ครับผม
และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันทำไม
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันเป็นผิด คำตอบที่ทำไมมิตรชัย
ถูก
บิ๊กมันทำไม
ถูก
มัน
ถูก
เป็นถูกมันผิดฮะโอ้ยแมนซีสิฮะแม่
มาแล้ว
เออ
ตอนนี้โจ้กับภูเขาได้หายใจหายคอแล้วนะฮะผมย้ำเลยว่าคุณแพ้ไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะถ้าเกิดเป็นทีมแพ้ก่อนนี่โหคุณต้องไปหนีตายกับแมตช์ที่2นะฮะ ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมฮะเสมอกันในข้อที่2นะฮะ2-2 แต้มแปลว่าข้อนี้มีผลถ้าเกิดโจ้กับภูเขาได้แต้มนี้ไปดวลกันข้อ3ต่อแต่ถ้าเกิดแต้มสุดท้ายในข้อนี้เป็นของมิชัยกับบิ๊กแล้วก็ ไปนั่งรอเลยนะฮะ
ครับผม
ตั้งใจให้ดียังอยู่คำถามข้อนี้ครับ ใครโดนประตูกันเยอะกว่า ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับภาพมา เชลซีลิเวอร์พูลครับยังไงโอ้โหเอาแล้วโจ้ภูเขาได้ตอบฮะ และเลือกลิเวอร์พูล
ครับ
ยังไงว่าเซียนบอล
อ่า
เซียนบอลยังไง
อันนี้นะครับ
ก็ที่
อันนี้ผมกำลังมองหน้าภูเขาอยู่
ครับ
สักพักมือภูเขามาจากไหนไม่รู้ครับแตะไปแล้วอันนี้กำลังคิด
เขาส่งสัญ
ภูเขา
กำลังคิดอยู่เอ๊ะอันไหนดีวะ
เดี๋ยวมานี่สิคือยังไงสบตาปุ๊บมือกูไปเลยไงฮะ
ใช่เขาบอกเลยกดเลยอะไรเงี้ย
เออ
อ๋
ฮะใช่เหมือน
น่าจะมือลั่น
อกูว่ากดปุ่มใกล้มือเงี้ยฮะ ภูเขาอธิบายเหตุผลหน่อยคุณทำอะไรของคุณฮะ
คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยครับผมเป็นเด็กปืน
ครับ
แล้วก็แบบพอเจอกับลิเวอร์พูลทีไรนี่ก็แบบว่า ชอบแบบขิงกันนะฮะ
อ๋อ
ใช่ขิงกันด้วย
ฮะ
ก็เลยแบบส่วนตัวนิดนึง
แต่ตอนนี้เนี่ยโอเคด้วยความเกลียดลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล โดน ใช่ครับผม
ก็เลยเลือกตอบทีมไหนโดนประตูเยอะกูแช่งลิเวอร์พูลเลยแล้วกัน
ลิเวอร์พูลกัน
ถ้าใช่เดี๋ยวไปดวลกันในข้อ 3แต่
ครับ
ครับ
ถ้าไม่ใช่โอนแต้มกลับไม้มิตรชัยกับบิ๊กเลยนะฮะ
ผมไปนั่งพักเลยใช่ไหมฮะ
ไม่คุณต้องอยู่รับกรรมก่อนฮะ
อยู่ครับ
คนชนะได้พักผ่อนฮะคนแพ้ต้องใช้กรรมฮะ
ครับ
ตอบมาแล้วว่าลิเวอร์พูลครับจบยังไงข้อนี้โจ้มาทำไม
ครับ ถูกครับ
ภูเขามัน
ผิดครับ
ถูกครับ
มันถูกแน่นอนครับผม
เป็น คำตอบที่ทำไม
ถูก ถูก
ผิดครับ
ถูก
ถูก
ผิด
มัน
ครับถูกถูก
ครับ
ยังไง
ถูกถูก
ผิด
มันถูกต้องฮะโอ้ ลิเวอร์พูลเทียบกับเชลซีแล้วลิเวอร์พูลโดนเยอะกว่า
ก่อน
ครับ
ครับผม
เพราะนั้นในข้อที่2นะฮะเสมอกัน1-1คะแนน
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกถือเป็นการแข่งขันฟุตบอลในระดับลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษ ซึ่งแต่ละทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็นับได้ว่าเป็นทีมฟุตบอลที่มีความเก่งกาจจนยากที่จะล้ม แต่กว่าจะขึ้นมานำอยู่ในอันดับต้นๆได้นั้น ก็อาจจะต้องมีประสบการณ์การพลั้งพลาดไปบ้างใช่ไหมล่ะคะ เริ่มกันที่ทีมแรกกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรฟุตบอลอังกฤษที่รู้จักกันในนามสั้นๆว่าสเปอร์ถือเป็นสโมสรที่มีความยิ่งใหญ่และตำนานอันยาวนานในเกาะอังกฤษแต่กว่าจะยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกได้ขนาดนี้ก็ทำประตูเสียไปกว่า 1,362 ประตูเลยละค่ะรองลงมากับทีมหงแดงแรงฤทธิ์ลิเวอร์พูลซึ่งในพรีเมียร์ลีกล่าสุดนี้ลิเวอร์พูลก็คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จหลังจากที่รอคอยมานานกว่า 30 ปีแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เคยพลาดท่าทำประตูเสียไปถึง 1,098 ประตูแล้วล่ะค่ะถัดมากับแก๊งปืนใหญ่อาร์เซนอลสโมสรที่มีอายุกว่า 133 ปีนับเป็นสโมสรฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งหนึ่งในฟุตบอลอังกฤษครองแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ 13 สมัยและตลอดพรีเมียร์ลีกที่มีมาก็เคยเสียประตูไปถึง 1,077 ประตูค่ะไปต่อกับทีมสิงห์บลูเชลซีที่จัดได้ว่าเป็นสโมสรชื่อดังทีมหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือได้ว่าเป็นสโมสรหนึ่งที่มีอัตราการประสบความสำเร็จไม่น้อยหน้าไปกว่าทีมใหญ่ทีมอื่นๆบนเกาะอังกฤษและในตลอดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกก็มียอดการเสียประตูอยู่ที่ 1,070 ประตูนั่นเองค่ะมาถึงทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมีแฟนบอลอยู่ทั่วทุกมุมโลกก็มีสถิติการเสียประตูอยู่ที่ 1,022 ประตูค่ะปิดท้ายด้วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชนะเลิศถ้วยรางวัลมากกว่าสโมสรอื่นๆในฟุตบอลอังกฤษโดยชนะเลิศลีกถึง 20 สมัยซึ่งเป็นสถิติสูงสุดและในตลอดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกก็มีสถิติการเสียประตูไปเพียง 982 ประตูถือว่าน้อยที่สุดในตัวเลือกทั้งหมดเลยค่ะ
นั่นก็หมายความว่า2ทีมนี้ไม่จบง่ายครับคุณผู้ชมฮะต้องดวลกันข้อที่3ครับ บอโบ แนวคำถามข้อที่3เป็นยังไงจ๊ะ เราจะมาทำความรู้จักโลกทั้งใบนี้ แล้วเราก็จะมองไปในแต่ละทวีป แล้วดูซิว่าในแต่ละทวีปเนี่ยมันมีกี่ประเทศ และในประเทศนั้นมันก็จะมีกี่จังหวัดจังหวัดมีกี่ตำบลตำบลมีกี่อำเภอพอแล้วเอาแค่ประเทศก็พอฮะคำถามมาเลยโบโบ
เยอะไปครับ
ถามง่ายๆเลยครับ ทวีปไหน มีประเทศเยอะกว่ากัน ขึ้นภาพพร้อมกัน2ทวีปตบไฟฝั่งทวีปที่มีประเทศเยอะกว่า เอาแล้วนะฮะผู้ชนะจะได้ไปนั่งพักผ่อนหล่อๆคนแพ้ต้องอยู่ใช้กรรมนะฮะแข่งแมตช์2ต่อทันทีนะฮะพร้อมนะฮะ ภาพมา เอเชียกับแอฟริกาครับเอาแล้วตอนนี้โจ้ภูเขาเมื่อกี้เห็นแล้วว่ามีความสามารถด้านฟุตบอลทีมคุณมีความสามารถด้านภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เลยไหมฮะ
ไม่น่าจะมีนะครับนะ
ไม่น่าจะมีเลยแต่เลือกเลยว่าแอฟริกาน่าจะมี
ครับผม
ครับ
ประเทศเยอะกว่าเอเชีย
ครับ
ครับ
ทำไมมั่นใจครับ
อันนี้ผมเดาดีกว่า
เดาดีกว่าใช่ฮะภาพมันสวยครับ
เดาอะโอเค ภาพมันสวยครับเห็นม้าลายวิ่งกลางแสงตะวันเอาเลยอะ
ใช่
อ่า
ภาพสวยดี ถ้าใช่เอาไป1แต้มไม่ใช่โยนแต้มให้เพื่อนนะครับ
ครับ
ครับผม
ตอบมาแล้วแอฟริกาแล้วมันทำไมโจ้
ถูกครับ
ภูเขามันทำไม
แน่นอนครับถูกต้อง
มัน
ถูกต้องแน่นอนครับผม
เป็น
ผิดครับ
คำตอบที่
ถูก
ผิด
ยังไง
ถูกถูก
มัน ทำไมถูกต้องครับผมโอเคแอฟริกาประเทศ
ถูก
เป็นยังไง
เยอะกว่านะฮะมาแล้ว1แต้มคุณฮะอย่ากาดตกนะฮะ
ครับ
มาดีๆอย่ากาดตกไปกันต่อเลยครับถามกันง่ายๆทวีปไหนมีประเทศเยอะกว่ากันครับภาพมา อเมริกาเหนือครับกับออสเตรเลียครับยังไงโอ้โห โจกับภูเขาตอบก่อนฮะ
ครับ
และเลือกอเมริกาเหนือ
ฮะ
ครับผม
ทำไมมั่นใจฮะ
ผมว่าทวีปออสเตรเลียมันเล็กมากอะเท่าที่ผมความจำวัยเด็ก
ครับ ครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่าอเมริกาเหนือน่าจะประเทศเยอะประเทศเยอะกว่าครับ
โอเคถ้าใช่มา2แต้ม
ครับ
ครับ
นะฮะไม่ใช่โยนคืนเพื่อนนะฮะ
ครับ ครับ
มาเลยครับอเมริกาเหนือมันยังไงโจ้
ถูกครับ
ผิด
เป็น
ถูกต้องแน่นอนครับผม
กับที่ทำไม
ถูกต้องครับถูกต้อง
มันยังไง มัน
ครับ
เป็น
ผิด
กับที่
ไม่ค่อยผิด
ถูกต้องครับผมเอาแล้วตอนนี้เอาแล้วโอ้โหทำไมทำมาเฮ้ยคุณ
อืม
ด้วยไงด้วย
เราเคยมีประสบการณ์ในเกมนี้มาก่อนตอนนี้เขาขึ้นแท่น
ครับ
เขาเตรียมชนะแล้วนะเขาต้องการอีกแต้มเดียว
อ่า
อ๋อ
ภูมิศาสตร์ผมตกครับผม
จริง
โอเคฟุตบอลก็ไม่ดู
เราก็มาดู
<laughs> ตายละเพราะนั้น
สบายใจแล้วครับ
มิตรชัยบิ๊กคุณยังมีลุ้นนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเสียแต้มข้อนี้นะฮะ
เชียร์กับยุโรป
ภูเขากับโจ้นี่ไปนั่งรอหล่อๆเลยนะฮะไปกันต่อครับ
ครับ
ทวีปไหนมีประเทศเยอะกว่ากันครับภาพมา ยุโรปเอเชียครับยังไงโอ้โห โจ้กับภูเขาแหมร้อนแรงจริงข้อ
ครับ
โอ้โห
นี้ โบ๊ะบะดีจริง
ฮะ
ยังไงมั่นใจว่ายุโรปประเทศเยอะกว่าเอเชีย
อันนี้ผมเดาคำถามไว้เมื่อกี้ปรึกษาว่าน่าจะต้องมีสองอันนี้ออกมาก็เลยปรึกษากับน้องว่ายุโรปแล้วกัน
ครับ ครับ
ครับ
คือเห็นด้วยว่าถ้าเป็นยุโรป
อ๋อเดาทรงว่าเฮ้ยถ้ามียุโรปกับเอเชียเอายังไงดีวะ
ต้องมีสองอันนี้ อ่า อ่า
ครับผม
คุยกันไว้ก่อนแล้ว
ครับ
คุยกันแล้วฮะ
เห็น
นี่รู้โจทย์ก่อนไหมครับเนี่ย
ไหมฮะอะไรนะฮะ
นี่รู้โจทย์ก่อนไหมครับ
ผมต้องเช็คนิดนึงว่ามีญาติเป็นทีมงานหรือเปล่า แต่ถ้าใช่แล้วก็3แต้มมาเลยนะฮะไปนั่งพักผ่อนเลยนะแต่ถ้าไม่ใช่โยนแต้มนะต่อชีวิตให้มิกให้บิ๊กกับมิตรชัยนะ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
ทวีปไหนประเทศเยอะกว่ากันตอบมาแล้วว่ายุโรปจบตรงนี้เลยไหมแล้วมันยังไงโจ้
ครับ ถูกครับ
ภูเขามันผิดครับมันใช่ไหม
ถูกต้องแน่นอนครับผม
ครับ
ผิดครับ
ใช่ครับผม
ครับ
มัน
ผิดครับ
เอเชียครับ
เป็น
ผิด
เราที่ทำไม
ถูก
มันยังไง
ถูก
มันผิดฮะโอ้โห เอเชียประเทศเยอะกว่าฮะโยนแต้มกลับมาให้มิตรชัยกับบิ๊กเอาละโอกาสแล้วมาละ
ดีแล้วนะเมื่อกี้ถ้าผมกดทันก็กดยุโรปไปแล้วครับ
ใช่สบายละโอเค เพราะฉะนั้น ยังยืดเยื้อครับในข้อที่3ครับ
อ่า
โจ้กับภูเขาต้องการแต้มเดียวเท่านั้นเพื่อเป็นผู้ชนะเลยนะฮะในขณะที่บิ๊กมิตรชัยนะฮะลุ้นต่อลมหายใจกันอยู่ทวีปไหนประเทศเยอะกว่ากันภาพมา
ครับ
ยุโรปอเมริกาเหนือครับโอ้โหตอนนี้ มิตรชัยกับบิ๊กได้ตอบก่อน
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับเพราะว่าคุยกันไปแล้วครับ
คุยกันแล้วว่า
ว่าไม่ว่าอันไหนจะออกมาก่อนกดขวาไว้ก่อน
คุณครับ คุณไม่ต้องคุยกันก็ได้ครับ คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูตบขวาก่อน
ใช่ครับ
มา เป็นวิธีการคิดที่ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะผู้ชายล้วนอยู่ด้วยกันพูดกันง่ายหน่อย เป็นการคิดที่น่าสนใจมาก
ครับ
โอเค แต่คุณผู้ชมที่ดูทั้งบ้านคุณรู้ว่าผมนึกคำอื่นเอาไว้ ตอบมาแล้วว่าอเมริกาเหนือ
ครับ
ถ้าใช่เสมอ 2-2 ลุ้นภาพคู่สุดท้ายแต่ถ้าเกิดผิดโยนแต้มให้โจ้ภูเขาเขาชนะเลยนะฮะ
ครับผม
ครับ
อเมริกาเหนือมันทำไมบิ๊ก
มันถูกครับมันผิดครับผิดถูก
มิตรชัยถูกครับมัน
ถูกครับ
เป็น
ถูก
นี่
ถูกครับถูก
ที่ ยังไง
ถูก
มันผิด โอ้ยุโรปนี่มีบานเลยฮะเพราะนั้นในคู่แรกนะฮะโจกับภูเขานะฮะชนะไป
โลกของเรามีทั้งหมด 6 ทวีปใหญ่ๆ และในแต่ละทวีปก็มีจำนวนประเทศแตกต่างกันไป รวมแล้วกว่า 195 ประเทศเลยล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่ทวีปแรกกับทวีปแอฟริกา แม้จะเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากทวีปเอเชีย แต่กลับมีจำนวนประเทศที่มากกว่า ซึ่งทวีปแอฟริกาก็ประกอบไปด้วยประเทศต่างๆ ถึง 54 ประเทศเลยล่ะค่ะ รองลงมากับทวีปเอเชียที่นับว่าเป็นทวีปที่ใหญ่และมีประชากรมากที่สุดในโลก มีจำนวนประเทศถึง 48 ประเทศ หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ ถัดมากับทวีปยุโรปที่ตั้งอยู่ในแถบซีกโลกเหนือ มีทิศเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติก ทางทิศใต้ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีขนาดพื้นที่ประมาณ 2% ของผิวโลก และประกอบไปด้วยประเทศต่างๆ ถึง 44 ประเทศค่ะ ต่อกันด้วยทวีปอเมริกาเหนือ เป็นทวีปที่มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในซีกโลกเหนือ แผ่นดินผืนใหญ่ของทวีปที่ประกอบไปด้วยประเทศต่างๆจำนวน 23 ประเทศ และมี 2 ประเทศใหญ่ๆ คือ แคนาดาและสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ไปต่อกับอีกหนึ่งทวีปอย่างทวีปออสเตรเลีย เป็นทวีปเกาะที่มีขนาดเล็กที่เล็กที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับทวีปอื่นๆ และมีประเทศเอกราชอยู่ 14 ประเทศ ปิดท้ายด้วยทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นทวีปที่เส้นศูนย์สูตรพาดผ่าน มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในซีกโลกใต้ ขนาบข้างด้วยมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรแอตแลนติก ประกอบไปด้วยประเทศเอกราช 12 ประเทศค่ะ
เอาล่ะนั่นหมายความว่าตอนนี้ มิตรชัยกับบิ๊ก
ครับ
คุณยังต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ เพื่อรับมือทีมที่3แต่ที่แน่ๆโจ้กับภูเขาตอนนี้ถือว่าเป็นทีมชนะ
ครับ
ครับผม
ลอยตัวแล้วฮะ
ครับ
ตายแล้วฮะ
ไปนั่งจิบน้ำสบายๆไร้ความกดดัน
ดีครับนะ
มีอะไรอยากจะอวยพรมิตรชัยกับบิ๊กในรอบหนีตายหน่อยไหมฮะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ระวังตัวขอบคุณมากครับ
อ่า
โอ้ นี่ถักถางเขาเลย
ครับผม
มีแทงผมเลยครับ
แหมผมกลัว
หยอกหยอก
สองทีมนี้จะจบที่ต่อยกันหน้ารถเลยเพราะนั้นพักผ่อนกันครับโจ้และภูเขาครับไป
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละ ระบบการแข่งแบบ3ทีม threesome ของเรานะฮะ ทีมไหนแพ้2ครั้งกลับบ้านเลย ทีมไหนชนะ2ครั้งเป็นแชมป์เลยเพราะนั้นตอนนี้มิตรชัยกับบิ๊ก
ครับ
คุณต้องหนีตาย ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณไม่มาใช้ในรอบนี้เลยเหรอฮะ
เอามาใช้ครับนะ
หรือว่าคำถามมันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าจังหวะเราเท่าไหร่
วันนี้อาจจะไม่ใช่ดวงของเรา
หวังว่าในรอบต่อไปคำถามนี้จะเข้าทางคุณนะฮะแต่ว่าคู่นี้เขาไม่ธรรมดาเหมือนกันพร้อมแล้วนะฮะแปลนกับบอสเชิญเลยครับมา
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอสกับแปลน
ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ของบิ๊กกับมิตรชัยไม่สู้ดีนะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่เขาจะต้องชนะคุณเพราะเขาแพ้ไม่ได้แล้ว เป็นยังไงเมื่อกี้แอบเห็นฟอร์มการเล่นของเขารู้สึกหวั่นใจหวาดกลัวอะไรไหมฮะบอส
หลับครับเมื่อกี้
หลับเลย ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย
ไม่มี
โอ้โห
คุณฮะทำไมใครๆก็มาย่ำยีถมถุยคุณสองคน
นี่พวกผมยังมีความเป็นแชมป์เหลืออยู่ไหม
เพราะนั้นต้องกู้ชื่อกันหน่อยนะว่านั้นตั้งใจให้ดี ระบบ3ข้อเช่นเคยในรอบนี้นะครับชนะ2ข้อถือว่าเป็นผู้ชนะเลยนะครับ1ข้อมี3แต้มย่อยได้3แต้มก่อนได้คะแนนข้อนั้นไปและใครขึ้นนำ 1-0 ก่อนถือว่ากดดันผู้ต่อสู้นะฮะเพราะนั้น มิตรชัยบิ๊กคุณแพ้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ครับผม
คุณพร้อม
พร้อมครับ
บอสแปลนคุณพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
ผมคำถามข้อที่1ขอแนวทางหน่อยครับโบ อันนี้เราจะมาดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งโดยการดื่มน้ำผลไม้ และเรากำลังพูดถึงลำดับการถือกำเนิด ของยี่ห้อน้ำผลไม้ทั่วโลกเลย คำถามครับ ถามง่ายๆครับน้ำผลไม้ยี่ห้อใดเก่าแก่กว่ากัน เกิดก่อนว่าอย่างนั้นเถอะขึ้นสองภาพตบไฟฝั่งที่เกิดก่อนเก่าแก่กว่า ไวแล้วต้องชัวร์ด้วยนะฮะถ้ามั่วจะโยนแต้มโยนแต้มเลยทีเดียว สำเนียงเป็นอะไร จะโยนแต้มไปเลย ไวแล้วต้องชัวร์ด้วยถ้ามั่วแล้วต้องโยนแต้มทันทีนะฮะ ภาพมา ทิปโก้มาลีครับใครเกิดก่อนเอาละตอนนี้บอสกับแปน ด้วยความมั่นใจเลือกทิปโก้เลย เพราะอะไรครับ
มั่วครับ ไม่มีอะไรในสมองจริงครับ เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอินเตอร์หน่อย
น้ำผลไม้ดูท่าทางไม่ค่อยกินด้วย
ใช่ไม่กินครับ แข็งแข็ง
ฮะ อะไรคือ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ไม่เลยเหรอคุณพูดอะไร
อะไรก็กินผลไม้ไงมันเลยแข็ง
อ๋อมันแข็ง อันนี้เขาพูดถึงน้ำผลไม้
ผลไม้
บอสอะไรของมึงเนี่ย
ผ่านไปเถอะผมนึกออก
แต่ตอบไปแล้วว่าทิปโก้แล้วมันทำไม
ถูก
ถูกผิด
ถูก ถูก
ถูกทำไม
ถูก ถูก
แปลน
ถูกครับ
บอสมาทำไมถูกมันถูกต้องครับผมโอเค คุณฮะเร่งมือนิดนึงฮะ ศักดิ์ศรีแชมป์เก่าในเกมแจกรถนี่อย่าปล่อยให้คนเข้ามาย่ำยีไปกันต่อเลยครับ น้ำผลไม้ยี่ห้ออะไรเก่าแก่กว่ากัน ภาพมา ชบากับยูนิฟฮะเอาแล้วตอนนี้ มิตรชัยกับบิ๊กได้ตอบก่อนและเลือกชบาฮะ
ทำไมเลือกชบา
เหมือนกันนะ
คือจริงๆไม่รู้จักเลยอันนี้ไม่รู้จัก
พิธีกรกำลังจะถามพอดีว่าเอ๊ะทำไมเลือกชบาเขาถามกันเองแล้วฮะ ยังไงคุณ
ไม่รู้ครับมันมีอะไรมากระตุกมือไปชบาโดนชบาครับ
อ๋อ อะ แนวทางการต่อของแต่ละคนเส้นกระตุกบ้างล่ะ มั่วบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะแต่อะอย่างน้อยขอให้ได้แต้มครับเลือกแล้วชบามันเป็นคำตอบที่ทำไมไม่ใช่
ถูกครับถูกครับ
บิ๊กมันทำไม
ครับ
มัน
ถูกครับ
ทำไม
มันถูกครับ
ไม่มั่นใจเลยว่ามันถูกมันผิดนะ นี่มาก่อนครับไปโอ้โหยืนรับแต้มกัน2แต้มแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ บอสกับแปนต้องการอีก1แต้มเพื่อขึ้นนำ 1-0 นะฮะแล้วผมย้ำมิตรชัยกับบิ๊กเลยว่าแมตช์นี้คุณแพ้แล้วกลับบ้านทันทีนะฮะ
มาเร็วเค็มเร็วจริงๆ
โอ้โหตั้งใจให้ดีนะฮะมา ภาพมา มินิเมดกับไบเล่ครับโอ้โหตอนนี้บอสกับแปลนฟาดตูมไปที่มินิเมดเลย
นี่ก็นานอยู่นะ ไม่ค่อย
ยังไงบอส
แต่กดไปแล้วครับ
แต่กดไปแล้ว
จริง
ผมรู้ว่าคุณกดไปแล้วแต่ผมอยากรู้เหตุผลนะครับ ผมอยากรู้เหตุผลครับ
ไปมาผมรู้สึกไบเล่นี่กลายเป็นว่าผมนึกที่พี่แดงนะ แดงไบเล่น่าจะนานอยู่เหมือนกันแต่
ดูนานทีเดียว
กดมิลลิเมตรไปแล้วอ่ะก็ต้องมั่นใจของเขาแหละ
โอเค เรียกว่าพลาดไปแล้วนะฮะแต่อาจจะมีลุ้นเพราะเราไม่รู้เลยจริงๆแล้วใครเกิดก่อนกันแน่มินิเมตมาทำไมบอส
ถูกสิครับ
แปลนมาทำไม
ถูกครับ
มัน
ถูก
เป็น คำตอบที่ถูกนำ 1-0 แล้วนะฮะมันทำไม มันผิดนะฮะโอ้ มันผิดนะฮะ ไบเล่มาก่อนนะฮะ
ให้ว่างให้ว่าง
โอ้มิตรชัยกับบิ๊กได้แต้มมา ตอนนี้ข้อหนึ่งยังไม่จบเลยนะฮะสลับกันได้เสียอยู่ตรงนี้ เรามาดูกันต่อ ถึงความเก่าแก่ของยี่ห้อน้ำผลไม้บอสกับแปนต้องการแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำเลยนะฮะและในเกมนี้ใครขึ้นนำข้อแรกก่อนถือว่ากดดันคู่ต่อสู้นะฮะ ตั้งใจให้ดี ภาพมา
เอาละสิตอนนี้คุณแปลและคุณบอสขึ้นนำทีมคุณบิ๊กและคุณมิตรชัยไปก่อนงานนี้อีกฝ่ายมีร้อนๆหนาวๆแน่ๆเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปวันพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ
GOBANANAS.